สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 สงขลา กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ทำการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืช โดยใช้ศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดสงขลา เพื่อให้ชุมชนมีความสามารถในการพึ่งตนเองได้ โดยทำการวิจัยและพัฒนาตามแนวทาง 4 เสาหลักสู่ความพอเพียง ได้แก่ 1. การรวมกลุ่มเกษตรกรและพัฒนากลุ่มให้เข้มแข็ง 2. ปลูกเก้าพืชผสมผสานและพัฒนาเกษตรผสมผสานพอเพียง 3. การแปรรูปและการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร และ 4. เชื่อมโยงการผลิตพืชกับภาคส่วนต่างๆ
ผมนายยง บัวทองครับ ทำพืชในร่องสวนครับ ปลูกพืชเก้าพืชพอเพียงครับ ปลูกของในร่องสวนนี่คือ 3 ไร่ครึ่งครับ ทำนา 9 ไร่ ที่บ้านปลูกสมุนไพรครับ กันแรกนี่เป็นนาครับ ผมทำนาก็คือไม่เคยได้กินเลย นามันจม สพ.8 เข้ามา คุณตัตวินเข้ามา เอาโครงการเข้ามาขุดร่องสวน ปลูกของในร่องสวนนี่แหละครับ ตั้งแต่ 59 ครับ เริ่มโครงการมาครับ ปลูกมะเขือ ดีปลี ผัก คือเก้าพืชพอเพียง ผมอยากกินอะไรผมปลูก ปลูกก่อน เหลือแล้วก็ขายครับ ตอนนี้ผมปลูกไว้เต็มหมดเลยครับ นี่ก็ดูแลทุกวันครับ สดชื่นไม่สดชื่นครับ ไม่สดชื่นเราก็ใส่ปุ๋ยให้มันครับ ใช้บีเอสครับ ของ สพ.ครับ ไม่ใช้ยาเลยครับ เคมีไม่เข้าในสวนเลยครับ เขามาสอนให้ก็คือทำเองหมดเลยครับ ผสมผสานกันเลย คือตั้งเมื่อเราใช้สามตัวเนี้ย ใช้ฉีดโรยโคน รายได้ดี ตอนนี้ก็อยู่กับกล้วยครับ กล้วยนี่ก็ตัดทีก็ 20 กว่าเครือครับ คืออาทิตย์ละครั้งนะ มะเขือนี่ก็อาทิตย์ละครั้ง ให้ลูกมันสมบูรณ์พอง คืออาทิตย์ละครั้งว่านะ พอเราเก็บทุกวันไม่ได้ พริกนี่ก็ 2 วัน ก็วันหนึ่งก็ไม่เกิน 2 โล เอาหลักการของพ่อครับ หลักการของพ่อที่ว่าพ่อสอน พ่อบอกเลยว่าทำพอเพียง พอมีพอกินครับ ต้องเดินไปต่อยอดให้ได้ครับ แต่ชุมชน ผมก็มีให้ครับ ให้ด้วยเต็มใจ อยากได้อะไรให้ครับ ให้เขาไปทุกสิ่งทุกอย่างครับ เขาอยากได้ตัวนี้ผมก็ให้ครับ ให้เขาไปก่อน แจกจ่ายกลางๆ ก่อนครับ แล้วก็ที่เหลือก็เอาไปขายครับ ตอนนี้คือพูดง่ายๆ ว่าผมปลื้มใจมากๆ ที่ว่าร่องสวนได้เกิดขึ้นมาในชีวิตผม ปลื้มใจมากๆ ครับ คุณปัตวินให้ตรงนี้ผมมาครับ ก็คือมันอยู่ในหัวใจครับ คนที่ไม่เคยทำร่องสวนก็ เอามาดูแลในร่องสวนผมก่อนก็ได้ครับคือ อยากถ้าสนใจ คือเข้ามาคุยกับผมได้ผมจะให้ความปรึกษาและจะสอนให้ว่าวิธีทำวิธีปลูก
ผลของการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืชโดยใช้ศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ทำให้ชุมชนเกษตรมีพืชผสมผสานที่เพียงพอต่อการดำรงชีพ สามารถนำสินค้าเกษตรไปสร้างมูลค่าเพิ่ม สามารถเชื่อมโยงการผลิตพืชกับการตลาดการท่องเที่ยวและภาคส่วนการพัฒนาต่างๆ ตลอดจนได้สร้างชุมชนให้มีความสามารถในการจัดการตนเองนำไปสู่การพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน